ครับกลับมาจับดาวหยิบล้านกันต่อทางช่องAHi Channel กระเป็นประจำกับฟอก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  สุดยอดว่ะนี่ไม่มาจริงอะมาจริงเลย3-4นี่สุดยอดจริงๆแต่ลาวก็ ผมว่าลาวนี่คือตัวศูนย์นะครับผมก็บอกแล้วมันต้องมีชัดเจนนะ8 7 6 5ต้องมีก็05เลยแต่ว่าตัวที่เราเก่งเป็น8เป็น9อะไรมันไม่มาไง7มันก็มา17เลยเห็นไหมครับ1เป็น VR อยู่ด้วยก็17ออกตามเดิม517โอ้เสียดายมากเหมือนกันนะ517เนี่ยเสียดายอยู่ครับแต่ถ้าวิเคราะห์ไอดีแล้วถ้ามีเวลามากๆน่าจะได้ตังค์อยู่แต่ว่า ในส่วน Executive Channel เนี่ยนะตรงรอบเป๊ะ43มาจัดเต็มเลยนะแล้วก็เป็น ผมมันก็7ด้วยนั่นแหละก็วาง77ด้วยนะมี77ด้วยมี3ตัวแตกนะที่ Executive Channel เนี่ยถือว่า3ตัวแตกรอบสุดท้าย0อะไรอ่ะ830นะครับเสียดายเหมือนกันว่ามันไม่เป็น7ครับมันเป็น4ไง เราเป็น4830ครับมันออกเป็น7830แล้วโอ้โหไม่งั้น4ตัวแตกนะ Executive Channel นี่ถือว่าสุดยอดมากใครยังไม่ได้รีบไปฟังก็ต้องรีบไปฟังนะสุดยอดจริงๆนะครับ ท่านต้องรีบอะครับอย่าทำอะไรอย่าชักช้านะเดี๋ยวมันตอนนี้มันกำโอมันวุ่นวายหมดนะท่านอย่าลืมนะอ้าวท่านดูดีว่า <laughs> ลูกสวอะไรอ่ะตอนนี้เขากำลังเยอะนะท่านต้องรีบนะเดี๋ยวมันไม่มีที่ลงนะเดี๋ยวมันไม่มีที่ตลาดไปเที่ยวนะเพราะฉะนั้นท่านอย่าชักช้ารีบเรียนรีบรู้รีบรวยนะอันนี้สำคัญมากที่สุดรีบเรียนรีบรู้รีบรวยเนี่ยรีบเรียนรีบรู้รีบรวย <laughs> สำคัญที่สุดแหละตรงนี้แต่ไม่เป็นไรปีหน้านี่เราจะมี N3 นะปีหน้าเราจะมี N3 แล้วเขาขายใบละ20 บาทแต่ว่ารางวัลนี่ผมว่าเขาต้องหารกันนะครับ สมมติว่าเขาซื้อตัวนี้เยอะๆๆถูกกันเยอะๆๆเขาก็เอาเงินรางวัลมาหารกันนะใบละ20 บาทเขาขายเพียงแค่เท่าไหร่ ขายน่าจะขายประมาณสัก10 ล้านใบหรือเปล่าไม่แน่ใจนะขาย10 ล้านใบหรือเปล่า ขายแค่10 ล้านใบนะมีจำกัดเขาทดลองก่อน10 ล้านใบนะตัว N3 เนี่ยทดลองก่อน10 ล้านใบก็ใบละ20 บาทแต่ว่าท่านสามารถเลือกเลขได้ไงใบละ20 บาทเลือกเลขได้ก็ใบหนึ่งเขาให้ซื้อ20 บาทอะชุดหนึ่งอะ20 บาทอะใบละ20 บาทท่านจะซื้อกี่ใบก็คงได้นั่นแหละนะก็เขาออก10 ล้านฉบับใช่ไหม10 ล้าน10 ล้านใบอะไม่ใช่10 ล้านฉบับหรือ10น่าจะเป็น10 ล้าน10 ล้านฉบับอะ10 ล้านฉบับก็ฉบับละ1 ล้านน่ะน่าจะเป็นลักษณะงั้นนะในเลข3ตัว1 ล้านน่ะมันก็ต้องมีถูกรางวัลอยู่ที่เพราะว่ามัน3ตัวนี่มันต่อหมื่นใช่ไหม10,000มันมี1รางวัลนะ10,000มี1รางวัลใช่ไหมล่ะ ก็เพราะนั้น100,000ก็ต้องมี10รางวัล1 ล้านก็ต้องมีเท่าไหร่อ่ะ 100 รางวัลใช่ไหม1 ล้านก็ต้องมี100 รางวัลเหมือนกัน1 ล้านก็ต้องมี100 รางวัล น่าจะเป็นลักษณะงั้นไหมผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าโอเคมันถ้า3ตัวมัน3ตัวพันเอาโทษที1,000 1,000 จะมี1รางวัลใช่ไหม1,000 ใบอ่ะใน1,000 ใบจะมี1รางวัลจะมีคนถูกตรงๆอ่ะจะมีคนถูกตรงๆอ่ะ1ใบใช่ไหมแล้วก็ใน10,000ก็จะมีถูก10ใช่ไหมใช่แล้วน่าเป็นลักษณะงั้นในพันถูก1ใช่ไหมในหมื่นถูก10ในแสนถูก100ในล้านก็ถูกพันใช่ในล้านก็ต้องถูกพันคนเพราะฉะนั้นในนั้นก็จะมีจำนวนถูกพันคนถ้าในจำนวนที่ถูกพันคนอ่ะมันมาถูกทั้งหมดเลยตัวเดียวกันพันคนก็ต้องเอาเงินมาหารนะเป็นรางวัลจะได้เท่าไหร่ไม่รู้อันนั้นก็ว่าไปอีกเรื่องหนึ่งแต่ใบละ20 บาทจะซื้อกี่ใบก็ได้สะใจเราแหละตอนนี้ <laughs> แต่ก็ซื้อแอบเป๋าตังค์นั่นแหละ <laughs> ใส่เต็มๆไม่ต้องไปกลัวอะไรใช่ไหมแต่เราก็ทำทดลองไว้นะ3ตัวนี้ถือว่าสุดยอดมากๆแต่นี่มันก็จะมีหลายอย่างนะแต่นี่ก็จะไป รางวัลที่1ด้วยไป3ตัวด้วยแต่นี่ก็โอ้โห วุ่นวายกันหมดเลย <laughs> วุ่นวายกันหมดแล้วปีหน้าครับน่าจะเป็นประมาณสักวันที่เดือนเมษาแหละ นะถ้าก็เตรียมตัวไว้ศึกษาเรียนรู้เอาไว้ครับศึกษาเรียนรู้เอาไว้เพื่อไปวางกรอบตรงนั้นมันชัดเจนนะ 3L มาแล้วเนี่ย 3N มาเนี่ยโอ้โห 3N N เดียวก็เหนื่อย <laughs> N เดียวก็เหนื่อยอยู่เลยเดี๋ยวไป 3N อีกโอ้ย 3N นะ3 number เยอะแล้วก็2ด้วยนะเอาประมาณนั้นนะครับอ้าวเตรียมไว้เตรียมความรู้ไว้นะครับเอาก็ต้องศึกษาเรียนรู้ดูจังหวะกายเป็นนะ ข่าวแล้วเนี่ยตรงรอบนะExecutive Channel นี่ผมถือว่าตรงรอบมากๆครับนี่คือช่องAHi Channel ขึ้นลักนะเป็นช่องที่ผมนำสาระทางด้านโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามสู่จตุรงคโชคเบญจรงคธาตุมาพูดคุยกับคุณผู้ฟังเป็นประจำมาแนะนำตั้งดวงให้ถูกดูดวงให้เป็นมันจะเห็นความสำเร็จนะส่องดาวให้เป็นจะเห็นเงินล้านนะส่องดาวให้เป็นมีเงินใช้ทุกวันติดตามเราไว้มีเงินใช้ทุกวันแน่นอนนะติดตามเราไว้มีโอกาสหยิบเงินแสนเงินล้านกับเราแน่นอนชัดเจนมากๆเรื่องของตำแหน่งดวงดาวนี้นะเมื่อวานนี้ก็ถือว่าชัดเจนนะเมื่อวานนี้ชัดเจนนะ12เบสนี่ถือว่าโอ้โหตอนนี้มาแรงแต่ว่าดาวเจ้าฤกษ์ก็เหมือนกันนะท่านเอาดาวเจ้าฤกษ์นะเมื่อวานนะมัน7ใช่ไหม7กับอะไรจำไม่ได้ละ นะน่าจะ7กับอะไรสักอย่างอะจำไม่ได้ละ7กับ5หรือ7อะไรแต่มัน7อะแล้วเราก็ไปชนกับตัว12เบสนะ 12B อ่ะ12เบส12เบสก็คือชน7นะมันไม่ได้จับคู่นะไม่ออกมันออก77ก็ถือว่าออกคู่นะอย่างนี้ก็ถือว่าออกคู่ออก77แล้วยังมี3มาอีก3มันก็ไป เจอกับตัวนู้นอีกก็ออก34อีกนะมาโอ้4มันเป็นตัวฟอกอยู่แล้วใช่ไหมสุดยอดนะเมื่อวานเนี่ยถือว่าสุดยอดมากๆเลยเพราะฉะนั้นท่านใดที่เรียนรู้ไว้นี่ไม่ได้ตังค์ในตัวไม่ได้เงินแสนเมื่อวานก็น่าดูแหละ17ที่ลาวด้วยเหมือนกันแล้วก็ ท่านใดที่ฟัง Executive Channel นี่นะ43 ตรงจุดนะแล้วก็3ตัวแตกด้วย0834 083ไงมัน4ตัว4ตัววินเนี่ยไอ้ก็380นะ4ตัววินแต่เราใส่เป็น4มันออกเป็น7ไม่งั้นก็4ตัวแตกอีกนะโอ้สุดยอดมากนะ Executive Channel นี่ต้องเข้าฟังต้องเข้าฟังถือถ้าไม่ฟังท่านต้องเรียนรู้นะต้องเรียนรู้ครับเรียนรู้เลยเปิดสอนชุดวิชาโหราศาสตร์แห่งความร่ำรวยอยู่แล้ว9ท่านนะถ้าท่านสมัครเรียนตรงนี้ท่านได้เข้า Executive Channel อยู่แล้วเนี่ยก็สมัครเลยครับ06428810นะผมรับวันนี้นะวันนี้รับนะวันนี้เปิดรับวันเสาร์นี้เปิดรับแล้วก็เรียนวันอาทิตย์เลยครับวันเสาร์นี้เปิดรับเรียนวันอาทิตย์นะเรียนจริงจังเลยครับเรียนแบบสบายไม่ต้องไปกังวลเรื่องการจับโรคจับอะไรเรียนตั้งใจเรียนเอาชุดวิชา4คัมภีร์นะมาให้ครบวันเดียวจบเลยนะวันอาทิตย์เรียนจบเลยนะวันอาทิตย์เรียนจบเลยนะใครอยากจะเรียนเพิ่มเติมก็สมัครไปรับ9ท่านนะรับ9ท่านนะครับ9ท่านเท่านั้นนะครับ ในชุดพิเศษและท่านก็สามารถเข้าไปใน พรีเมียมไลน์ด้วยแล้วก็สามารถที่จะไปได้ Executive Channel ด้วย Premium Line ด้วย Premium Channel ด้วย Premium Channel อย่างที่ผมพูดนะ Premium Channel ก็คือเป็นช่องที่จะเอาไว้ในการเรียนแต่เราวิเคราะห์ให้ท่านฟังแต่ละจุดแต่ละจุดของเอาวิชามาวิเคราะห์ให้ฟังแต่ละจุดจุดนี้มายังไงจุดนี้มายังไงเป็นการเรียนรู้ด้วยแต่ว่าท่านสามารถเข้าไปเรียนรู้ได้ตลอดไงไอ้ตัวนี้สำคัญนะเรียนรู้ก่อนที่ท่านจะได้รับหนังสือท่านใดที่สั่งหนังสือก็ได้เข้าตรงนี้อยู่แล้วนะท่านใดที่สั่งหนังสือไว้แจ้งไปแล้วท่านจะได้เข้าเรียนตรงนี้ก่อนอยู่แล้วครับเพราะว่าเพื่อรอหนังสือมันจะช้านิดหนึ่งแต่ว่าท่านได้เข้าเรียนก่อนเอาความรู้ไปก่อนเอาความรู้ไปใช้ก่อนครับความรู้ทุกอย่างที่ผมสอนใน Premium Channel ก็จะเหมือนกับในหนังสือนะแต่ว่าจะอธิบายได้มากขึ้นหน่อยแค่ในหนังสืออาจจะไม่มีอธิบายมากแต่ว่าในนี้ก็อธิบายฟังด้วยที่มาที่ไปมันยังไงและถือว่าสุดยอดมากนะที่เราเรียนรู้กันนี่ผมถือว่าสุดยอดนะครับผมถือว่าสุดยอดนะแต่ละชุดวิชาที่ผมนำมาให้ท่านนี่ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆสุดยอดมากๆ <laughs> ถือว่าอ้าวตามนั้นนะครับตามนั้นอ้าวกลับมาดูวันนี้ครับวันเสาร์สบายๆนะอย่าไปเคร่งเครียดซีเรียสมันมากนะเดี๋ยวจะเข้าพรรษาแล้วใช่ไหมเนี่ย วันนี้วันเสาร์นี่วันพระหรือเปล่านี่หรือวันอาทิตย์ปฏิทินผมมันก็ยังงงๆอยู่ไงปฏิทินผมเขาบอกว่าวันนี้เป็นวันพระ <laughs> วันอาสาฬหะนี่วันไหนวันอาทิตย์หรือวันเสาร์แต่ตามหลักของผมมันต้องทดมา1วันอ่ะ มันต้องลบมา1วัน ก็น่าจะเป็น น่าจะถูกแล้วล่ะวันนี้วันเสาร์นี่ <laughs> วันนี้ ทำจนลืมวันพระวันเจ้าเลยครับวันอาสาฬหบูชาครับนะวันอาสาฬหบูชานะวันอาสาฬหบูชาก็ไปทำบุญนะช่วงเช้าก็ไปทำบุญกันให้สบายใจนะเราไม่ต้องไปเคร่งเครียดซีเรียสมันมากตัวเลขเราก็ถือว่าจัดไปแต่ว่าก็ปล่อยวางจัดไปเพราะเราเชื่อในแนวทางอยู่แล้วใช่ไหมเราเชื่ออยู่แล้ว KN RS VR ไม่ใช่ KN RS Fox แล้วก็อะไร <laughs> ที่เราจัดมานี่นะก็ตรงนี้เราเชื่อมั่นอยู่แล้วพอเราเชื่อมั่นปุ๊บวางปุ๊บท่านไปทำบุญให้สบายใจเลยกลับมารับตังค์เด้งๆนะกลับมารับตังค์เด้งๆสบายใจสบายใจนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะเดี๋ยววันนี้วันพระแหละนะวันนี้วันพระแหละ <laughs> ทำจนลืม <laughs> ลืมพระลืมเจ้า นะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าหลักแต่ว่าที่จริงแล้วก็เป็นจุดที่ดีนะผมว่ามันจะเข้าพรรษาอาสาฬหะเสร็จก็ต้องเข้าพรรษาใช่ไหมที่จริงถ้าเริ่มปุ๊บเนี่ยสมมติว่าท่านทำบุญพรุ่งนี้ใช่ไหมแล้วก็ทำบุญพรุ่งนี้แล้วท่านทำต่อเนื่องไป7วันเลยอันนี้เป็นเคล็ดเลยนะพอทำพรุ่งนี้เสร็จก็ทำต่อเนื่องไปให้ครบ7วันเลยใน7วันเนี่ยทำต่อเนื่องไป7วันเลยพอจากนั้นมาเข้าพรรษา3เดือนใช่ไหมท่านทำครบต่อเนื่องไปถึง7วันปุ๊บก็ไม่เป็นไรอีก <laughs> 3 เดือน90วันใช่ไหม ก็90วันอีก82อีก83วันก็ท่านจะทำอะไรก็ได้ <laughs> แต่ว่าเราทำต่อเนื่องไงให้ทำต่อเนื่องติดต่อกันนะ7วันนี้ทำต่อเนื่องติดต่อกันก็เป็นเคล็ดที่ผมพูดไปแล้วนะในเรื่องของการเพื่อให้เราเกิดโชคเกิดลาภด้วยตามนั้นนะเพื่อให้เราเกิดโชคเกิดลาภด้วยอ้าวกลับมาดูวันนี้เหมือนกันนะวันนี้ก็ไม่มีอะไร เรื่องวันอาสาฬหบูชาเนี่ยผมว่ามันเป็นวันที่มันเป็นเคล็ดอย่างหนึ่งเหมือนกันนะวันอาสาฬหบูชาเนี่ยผมถือว่ามันเป็นวันอะไรเป็นวันเขาเรียกว่าเป็นวันแห่งความสำเร็จนะ เขาเรียกเป็นวันแห่งความสำเร็จเพราะฉะนั้นท่านเริ่มต้นที่ทำวันนี้ทำอะไรก็ได้ทำบุญสร้างกุศลสร้างบารมีอะไรต่างๆนานานี่นะ มันถือว่าเป็นวันเริ่มต้นแห่งวันแห่งความสำเร็จ ไม่มีใครรู้เคล็ดลับนี้นะเป็นวันแห่งความสำเร็จอย่างไรเนี่ย พระก็ไม่เคยพูดนะวันนี้เป็นวันสำคัญนะวันอาสาฬหบูชาเนี่ยถือว่าเป็นวันแห่งความสำเร็จอ่ะผมก็ไม่รู้วันแห่งความแต่ว่าแต่เข้าใจว่าเป็นวันแห่งความสำเร็จอ่ะ เห็นไหม วันอาสาฬหบูชาเนี่ย คือวันเป็นจุดเริ่มต้นในการที่จะประกาศพระพุทธศาสนาใช่ไหม เป็นวันที่พระพุทธเจ้าตัดสินใจที่จะประกาศพุทธศาสนาที่จะเอาพุทธศาสนาให้มีความเจริญรุ่งเรือง สู่มนุษย์โลกเห็นไหมแล้วก็เสร็จเรียบร้อยก็คือนี่เลย ก็เป็นวันนี้เลยประกาศเลยก็ถือว่านี่แหละก็แสดงอะไรอ่ะเป็นวันแสดงธรรมจักรกับปวัตตนสูตรใช่ไหมเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะใช่ไหมเนี่ยหรือถ้าผมจำผิดก็ต้องขออภัยนะ <laughs> น่าจะถูกอาสาฬหบูชาก็ถูกแล้วเนี่ยนะก็วันอาสาฬหบูชานี่แหละเป็นวันที่พระพุทธเจ้าประกาศธรรมครั้งแรกเลยแล้วก็เป็นการแสดงธรรมมาเทศนาแก่ปัญจวัคคีย์ทั้ง5ใช่ไหมเพราะฉะนั้นวันเนี้ยท่านทำอะไรก็แล้วแต่ให้ครบองค์5นะทำบุญก็ให้เจอพระ5รูปอย่างเงี้ยนะแล้วก็เราคนหนึ่งนะก็ตรงเนี้ยก็คือทำบุญกับพระ5รูปแล้วกันถือว่าเป็นการเริ่มต้นในการที่ดีนะผมว่านี่เป็นเคล็ดลับนะผมถือว่าวันนี้เป็นวันแห่งความสำเร็จวันแห่งความสำเร็จเพราะถือว่าเป็นทั้งพุทธศาสนานะเป็นวันแห่งความสำเร็จนะเป็นวันที่เกิดมรรคผลคือพระโกณฑัญญะใช่ไหมพระโกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรมใช่ไหมคือเป็นคนที่มี ก็เรียกว่าเป็นแสงธรรมเกิดขึ้นก็เรียกว่าแสงแววแห่งอริยะเกิดกับพระโมคคัลลานะไงก็เลยเป็นองค์แรกด้วยนะเป็นองค์แรกของโลกเป็นองค์แรกของพุทธศาสนาเป็นแล้วก็เป็นสงฆ์องค์แรกด้วยมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ตรงนั้นครบพอดีบริบูรณ์ไงก็เรียกเป็นวันบริบูรณ์ด้วยใช่ไหมก็เรียกครบสงฆ์พอดีไงก็เรียกวันอาสาฬหบูชาครบนะเพราะว่ามีพระพุทธเจ้าแสดงธรรมมีธรรมใช่ไหมแล้วก็เกิด สาวกขึ้นมาก็คือ พระอัญญาโกณฑัญญะ รู้ดวงตาเห็นธรรมปุ๊บก็ เป็นสาวกของพระพุทธเจ้าก็ครบองค์พอดีเลยเป็นไตรรัตน์พอดีเลยเนี่ยเป็นไตรรัตน์นะไตรรัตนะไม่ใช่ไตรลักษณ์นะไตรลักษณ์มัน3อย่างไตรลักษณ์นึงคือลักษณะ3อย่างนี้ไตรรัตน์รัตน์รัตน์แปลว่าแก้วคือเกิดความสำเร็จ3อย่างเลยอันนี้เป็นสำคัญนะเพราะนั้นถือว่าเป็นวันแก้วสารพัดนึกนะท่านจะนึกอะไรท่านจะปรารถนาอะไรท่านจะอะไรกันแล้วแต่เนี่ยผมว่าไอ้วันนี้สำคัญมากที่สุดนะ วันนี้ก็ถือว่าเขาเรียกว่าวันที่ เปิดโลกเปิดโลกธรรมเปิดดวงตาเปิดจิตวิญญาณเปิดทุกสิ่งทุกอย่างเลยอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญเปิดตาเปิดดวงธรรมครับเปิดจิตวิญญาณเปิดปัญญาเปิดให้เรานำพาไปสู่ความสำเร็จเพราะนั้นพรุ่งนี้ถึงสมัครเรียนดีไงเอาจริงมันวนกลับมานะ ผมพูดเข้ามาตรงนี้ผมก็เลยนึกได้ว่าพรุ่งนี้ถ้าท่านสมัครเรียนพรุ่งนี้ดีนะเพราะมันเป็นวันจุดเริ่มต้นแห่งปัญญาไงฮะมันเป็นจุดเริ่มต้นแห่งปัญญาอันเนี้ยมันแวบขึ้นมาในสมองผมนะเพราะผมถือว่าวันอาสาฬหบูชานี่ถือว่าเป็นวันแห่งความสำเร็จไงถูกไหมครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นใช่ไหมล่ะผมใช่นะแต่ผมจำไม่ผิดหรอก <laughs> จะผิดไหมล่ะ <laughs> พูดไปแล้วก็ไม่แน่ใจตัวเองเป็นวันที่พระพุทธเจ้าแสดงปฐมเทศนานั่นแหละไม่ผิดหรอกนะผมว่าไม่ผิดหรอก <laughs> นะเพราะว่า ก็เป็นวันที่พระอัญญาโกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรม แล้วก็พระพุทธเจ้าจากนั้นมาก็เป็นวันเข้าพรรษาพระพุทธเจ้าก็แสดงนอกจากแสดงธรรมจักรกับปวัตตนสูตรแล้วก็แสดงธรรมมาเรื่อยๆจน ปัญจวัคคีย์ทั้ง5ก็ได้สำเร็จเป็น อรหันต์ก็คือแต่ว่าวันเนี้ยวันเกิดว่าเกิดครบองค์สงฆ์พอดีไงครบองค์พอดีเป็นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พอดีเป๊ะก็เกิดครบเป็นไตรรัตนะพอดีครับครบองค์ก็เกิดเป็นพุทธศาสนาขึ้นมาพอดีเป็นวันแห่งความสำเร็จเป็นวันแห่งความอุดมสมบูรณ์เป็นวันแห่งความมั่งคั่งเพราะฉะนั้นท่านยึดเอาตรงนี้เลยนะครับยึดเอาตรงนี้เลยจะเรียนจะศึกษาเรียนรู้สร้างอะไรก็แล้วแต่ท่านทำวันนี้นะแล้วจะนำพาท่านไปสู่ความสำเร็จวันนี้ให้สมัครเรียนนะสมัครไว้ก่อนเลยสมัครวันนี้เลยนะ 064-268-8100 นะโทรไปแล้วก็ add ไลน์ก็บ้านหมอดู198นะ add ไลน์เป็น ID ไลน์นะบ้านหมอดู198จัดนะจัดเต็มวันนี้นะ <laughs> เป็นวันแห่งความสำเร็จเป็นวันแห่งความมั่งคั่งเป็นวันแห่งความครบบริบูรณ์สมบูรณ์ที่สุดแล้วนะมันมีโอกาสยากนะก็ปีหนึ่งก็มีวันเดียวนี่แหละแล้วบังเอิญว่าปีนี้เรามาเจอวันเสาร์ใช่ไหมเจอวันเสาร์พอดีวันเสาร์ก็เป็น น่าจะใช่นะวันนี้แหละเป็น <laughs> ผมก็ไม่แน่ใจ ว่าคือ เดี๋ยวขออนุญาตนิดหนึ่งผมพูดไปแล้วมันจะใช่ไหมแต่ว่าคือปฏิทินผมในปฏิทินโหราศาสตร์ผมมันไม่ตรงไงคือคล้ายๆกับว่ามันไม่ตรงนะขอ ครับก็พอดีแหละผมก็หลบให้ท่านได้แคปไปพอดี <laughs> สายหวานท่านได้แคปไปพอดีนะผมหลบให้ท่านได้แคปไปพอดีก็ถูกแล้วครับถูกแล้วเพิ่มความมั่นใจเป็นวันอาสาฬหบูชาครับวันนี้วันที่20วันเสาร์เนี่ยครับเป็นวันอาสาฬหบูชาขึ้น15ค่ำเดือน8นะครับตามนั้นนะครับเนี่ยเป็นวันอาสาฬหบูชานะวันอาสาฬหบูชาก็เป็นวันที่พระพุทธเจ้าแสดงปฐมเทศนาอยู่แล้วนะ แสดงธรรมจักรกับวัตนสูตรนั่นแหละแล้วก็เกิด สงฆ์องค์แรกขึ้นก็คือปัญญาโกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรมเป็นวันแห่งความสำเร็จเป็นวันแห่งความอุดมสมบูรณ์เป็นวันแห่งความมั่งคั่งนะวันนี้เป็นวันระกากุกุดะ <laughs> นามกุกุดะโชคนะกุกุดะ <laughs> ถือว่าสุดยอดใครเรียน โชคเกิดแต่นามวันนี้กุกุดะนามนะถือว่าสุดยอดเมื่อวานนี้ก็นามถือว่าสุดยอดนะเมื่อวานเนี่ยโอ้ได้เต็มเลยนะกุกุดะนามอ้าวตามนั้นนะครับเพราะฉะนั้นสมัครวันนี้เลยนะนี่มั่นใจแล้ว <laughs> วันนี้แหละวันเสาร์นี่แหละนะเป็นวันอาสาฬหบูชานะครับ เดี๋ยวว่าเป็นสุดยอดของวันอยู่แล้วผมก็มันแวบขึ้นในสมองพอดีอาจครูอาจจะมาบอกเราก็ได้เตือนเราก็ได้วันนี้วันแห่งความสำเร็จที่เป็นวันแห่งความมั่งคั่งเป็นวันแห่งความอุดมสมบูรณ์สิเพราะฉะนั้นก็บอกเข้าไปสิเขาจะได้มาเริ่มต้นในวันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดนะเป็นวันที่จะก่อให้เกิดสติปัญญาเพราะว่าอัญญาโกณฑัญญะเป็นคนที่มีปัญญามากที่สุดเลยนะและเป็น นักโหราศาสตร์เป็นนักโหราศาสตร์นะเป็นนักโหราศาสตร์หนุ่มตอนพระพุทธเจ้าเกิดนะโกณฑัญญะเนี่ย ในพราหมณ์ทั้งหมด8คนที่เข้าไปทำนายพระพุทธเจ้าเนี่ยในตอนที่พระพุทธเจ้าเกิดใหม่ๆนะในพุทธชายสิทธัตถะเกิดมาใหม่ๆเนี่ยในพราหมณ์ทั้ง8คนมันมีพราหมณ์ทั้ง8คนในนอกนั้นเป็นพราหมณ์แก่หมดเลย <laughs> เป็นพราหมณ์แก่มีพราหมณ์หนุ่มคนเดียวคืออัญญาโกณฑัญญะนะเป็นพราหมณ์นะพราหมณ์ในสมัยก่อนนี่เขาถือว่าเป็นการยกย่องในอินเดียเขาถือว่ายกย่องเป็นคนที่มีความรู้ก็เป็นโหราศาสตร์เนี่ยก็เป็นที่ปรึกษาเป็นปุโรหิตเป็นโหราศาสตร์ด้วยก็พระเจ้าสุโธทนะก็ เรียก พราหมณ์ทั้ง8ไปทำนายทายทักดูว่าลูกชายตัวเองพระโอรสที่เกิดมาแล้วจะมีลักษณะเป็นอย่างไรบ้างเป็นยังไงบ้างอะไรอนาคตข้างหน้าจะเป็นอย่างไรก็พราหมณ์ทั้ง8คนอ่ะ ทั้ง7อ่ะทั้งหมดเลย7คนก็ทาย2อย่างทายเป็น2อย่างคือถ้าอยู่เป็นใน เพศฆราวาสก็จะได้เป็นมหาจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกแล้วก็ถ้าเกิดถ้าออกบวชก็จะเป็นศาสดาเอกของโลกเหมือนกันเนี่ยมันก็ทาย2อย่างใช่ไหมทาย2อย่างอ่ะก็วันนั้นแหละก็วันที่พุทธเจ้าเกิดมาน่ะนะแล้วเสร็จแล้วก็มีหนุ่มนี่แหละอัญญาโกณฑัญญะนี่แหละเป็นคนที่โอ้โหหัก ปากกาเซียนใช่ไหมก็เรียกหักปากกาเซียนเลยมีคนเดียวกล้าทำนายทายทักบอกเลยบอกว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยเจ้าชายสิทธัตถะพระโอรสนี่นะมีทางเดียวเท่านั้นเลยที่พระองค์จะต้องไปก็คือการออกทรงผนวดและได้เป็นศาสดาเอกของโลกเห็นไหมเนี่ย ทายอันเดียวเลยไม่มีหนึ่งไม่มีสองเลยนะเหมือนเมื่อวานนี่บอกให้ 4-3 นั่นแหละ <laughs> ตรง Executive Channel ตลอดทุ่มอ่ะเหมือนกันเป๊ะเลย 4-3 เลย 7-7 ด้วยใน Executive Channel นะก็มาเป๊ะตรงเป๊ะ เห็นไหมแต่เราไม่ได้ใส่877ได้ให้78เนี่ยแต่มันเป็น877ไงนะก็มาเป๊ะเนี่ยตามนั้นเลยเนี่ยทายอันเดียวไม่มีหนึ่งมีสองเพราะนั้นวิชาเนี่ยถือว่าวิชาโหราศาสตร์นี่ผมได้วิชาดราวยาที่ได้มาให้ท่านสอนท่านเนี่ยนะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆนานาก็มาจากคัมภีร์เรื่องการพยากรณ์นี่ทั้งนั้นแหละนะแต่ในยุคของพระอัญญาโกณฑัญญะในยุคนู้นเขาคงไม่มีตำรับตำราเขียนไว้หรอกแต่มันก็สืบทอดกันมานะเป็นเขาเรียกว่าโหราศาสตร์พลาตะนะก็ถือว่ามันก็สืบทอดกันมานั่นแหละคงถ่ายทอดกันมาสืบทอดกันมา และความรู้กันมาด้วยอันนี้ทายหนึ่งเดียวไม่มีสองเลยอัญญาโกณฑัญญะเพราะฉะนั้นเมื่อพระพุทธเจ้าออกบวชปุ๊บอัญญาโกณฑัญญะก็ออกตามชวนเพื่อนอีกนะ ในเพื่อน4คนก็ถือว่าเป็นลูกหลานของพราหมณ์ทั้ง7ไงนะพราหมณ์ทั้ง7ก็ออกไปบวชตามพระพุทธเจ้าเพราะว่าหวังความสุขที่แท้จริงไงคิดว่าพระพุทธเจ้าออกบวชแล้วก็แน่นอนต้องออกตามไงนะพอออกตามไปก็มันมีเหตุมีเรื่องมีราวก็ว่าไปท่านรู้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะมันมีเรื่องมีราวจนพระพุทธเจ้าก็ปฏิบัติตัวเองให้สำเร็จพอสำเร็จปุ๊บพระพุทธเจ้าก็นึกถึงเอ๊ะธรรมเราเนี่ยมันลึกซึ้งมากนะคือพระพุทธเจ้าก็คิดแล้วคิดอีกแต่จริงๆแล้วท่านอธิษฐานจิตมาเป็นสัพพยูเพื่อที่จะดึงสัตว์ทั้งหลายออกจากวัฏฏะสงสารนะ วัฏฏะเวนยสัตว์ก็เรียกเวนยสัตว์ที่จะออกจากวัฏฏะสงสารเนี่ยท่านมีความปรารถนาสิ่งนั้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นท่านก็จะมองหาคนที่จะว่าอันดับแรกเลยต้องหาคนที่มีภูมิปัญญาก่อนนะไปสอนคนมั่วๆก็ไม่ได้เหมือนกันนะ ไม่สอนคนมั่วๆเพื่อจะเอากันเทศอย่างเดียว <laughs> ไม่ได้พระพุทธเจ้าไม่ได้หวังการเทศอยู่แล้วเพราะว่าพระองค์มีสมบัติเยอะแยะทิ้งสมบัติมามากมายจะไปเทศเพื่อเอาขันกันเทศไม่มีครับ <laughs> ไม่มีจะมาสร้างพระสร้างองค์เพื่อจะหาเงินมาสร้างไม่มีเพราะเสียสละแล้ววังก็มีทั้ง3วังโน่นใช่ไหมมันไม่เอาแล้วไม่เอาอะไรทั้งนั้นแล้วคือสละอย่างเดียวสอนคนที่จะสละเพราะฉะนั้นจิตใจคนที่สละแล้วเนี่ยก็มองไม่เห็นใครก็มองอาจารย์ของตัวเองโอ้อาจารย์ตัวเองก็ไม่อยู่แล้วตายไปเสียแล้วนะพอตายไปแล้วก็มองเห็นใครก็เห็นอัญญาโกณฑัญญะที่เป็นอุปถาเห็นปัญจวัคคีย์ทั้งห้าไง นะที่มาอุปถากเราอยู่ตอนนั้นเอาละเราจะต้องไปมุ่งหน้าหาเขานี่แหละนะพอไปใหม่ๆก็ปัญจวัคคีย์ก็ไม่รับนะโอ้ยท่านสมณะนี่มาทำไมเนี่ยท่านหายจากความภาคเพียรแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วท่านดูว่าคงไม่สำเร็จแหละนะพระพุทธเจ้าก็ตัดไปนั่นแหละบอกว่าไอ้สิ่งไหนที่เธอท่านอยู่กับเราเราเคยโกหกท่านหรือเปล่าพวกนั้นได้ฟังพบคำพุทธเจ้าเพราะพุทธเจ้าพูดในคำจริงทำจังทั้งนั้นนะพวกนี้เชื่ออยู่แล้วว่าการที่พระพุทธเจ้าตัดสินใจสละ ราชสมบัติทั้งหลายทั้งปวงแล้วก็สละลูกด้วยนะสละเมียด้วยนะแต่ไม่ใช่ว่ายุคนี้สมัยนี้พอบวชเสร็จมีเมียเสร็จมีลูกเสร็จพอตัวเองทำงานไม่ได้ <laughs> กินไม่ได้แล้วกูทิ้งลูกทิ้งเมียไปบวชไม่ใช่นะ <laughs> ไม่ใช่แบบนั้นนะพระพุทธเจ้าคนละเรื่องเลยพระพุทธเจ้าไปทิ้งลูกทิ้งเมียไปบวชนะครับแต่ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยมีลูกมีเมียเพื่อสืบราชกูลไว้แล้วราชสำนักไว้แล้วสืบทรัพย์สมบัติมีผู้สืบทรัพย์สืบทอดสมบัติอยู่แล้วสมบัติมหาศาลอยู่แล้วเมียอยู่ก็ไม่ทุกข์อยู่แล้วลูกอยู่ก็ไม่ทุกข์ไม่ยากลำบากอยู่แล้วจะไม่เราออกไปบวชคนเดียวเขาไม่ลำบากอยู่แล้วชีวิตนี้เขาอยู่ได้เป็นร้อยๆชาติอ่ะใช่ไหมเพราะว่าทรัพย์สมบัติเยอะไงนะไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ไปบวชเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียไม่ใช่อย่างนั้น <laughs> ไปไหนแล้วเราก็วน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 นะ นั่นแหละพระพุทธเจ้าก็ถือว่านั่นแหละพระโอ้ปัญจวัคคีย์ทั้งหลายก็ก็ได้จริงพระพุทธเจ้าพูดจริงเพราะว่าองค์เสียสละมาขนาดนั้นแล้วพระองค์ไม่คงพูดไม่ตอแหล ไม่โกหกตอแหลหรอก <laughs> นะตามนี้ลักษณะอย่างเงี้ยแล้วก็ยอมรับแล้วก็พระพุทธเจ้าก็ยอมที่แสดงพระธรรมเทศนาวันนี้แหละอาสาฬหบูชาเนี่ยก็แสดงพระธรรมจักรกับพระธรรมสูตรไงก็แสดงธรรมที่พระพุทธเจ้ารู้มาคืออริยสัจสี่ไง ทุกสมุทัยนิโรธมรรคอะไรเงี้ยนะคือ ทุกสมุทัยนิโรธมรรคก็ว่าไปตามนั้นแหละแต่ว่าเส้นทางที่จะนำไปสู่นี้ก็คือมัชฌิมาปฏิปทาก็คือมรรคมีอริยะองค์มรรคอริยะมีองค์8นะมรรคอริยะมีองค์8เพราะฉะนั้นก็เป็นหนทางที่จะนำพาไปสู่ความสำเร็จได้ก็สอนปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โหพอสอนไปเทศได้ครึ่งกันเทศได้ครึ่งกันนะยังไม่จบกันดีเทศได้ครึ่งกันของธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรอะเทศได้ครึ่งกันนะ เทศได้ครึ่งกันท่านก็สวดได้อยู่แล้วนี่ธรรมจักรส่วนเองก็สวดได้เลย ท่านก็สวดได้กันอยู่แล้วนี่นะพอสวดได้ปุ๊บก็เทศได้ครึ่งกันปุ๊บโอ้ปัญจวัคคีย์ก็ได้ดวงตาเห็นธรรมแสงแห่งอริยะเกิดขึ้นในดวงจิตพระพุทธเจ้าก็ประกาศว่าบัดนี้ฉันรู้แล้วหนอเธอรู้แล้วหนอฉันรู้แล้วหนอพระเธอรู้แล้วหนอก็พอรู้ปุ๊บอัญญาโกณฑัญญะรู้แล้วหนอก็มาเป็นประกาศเป็นสงฆ์ในศาสนาก็ครบองค์พอดีเป็นความอุดมสมบูรณ์พอดีมั่งคั่งพอดีเลยเป๊ะเลยนะเพราะฉะนั้นก็วันนี้แหละนะท่านสมัครเรียนนะสมัครเรียนวันนี้เลยนะสมัครไว้ก่อนนะเพราะเป็นจุดเริ่มต้นของความมีสติปัญญาเป็นจุดเริ่มต้นเดินตามทางแห่งความสำเร็จของพระอัญญาโกณฑัญญะผู้เป็นโหราจารย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะผมว่าถือว่าโหราจารย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะเป็นเขาเรียกว่าเป็นครูโหราจารย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแหละอัญญาโกณฑัญญะเนี่ยเพราะถือว่าเป็นคำทำนายที่ชัดเจนมากเพราะฉะนั้นก็นี่แหละครับเพราะฉะนั้นเรามาด้านนี้เราจะศึกษาเรียนรู้ดูจังหวะการเป็นในเรื่องของโหราศาสตร์ก็เราก็นี่แหละมานึกถึงบุญคุณของท่านแล้วก็นึกถึงปัญญาของท่านเราก็สมัครเรียนวันนี้เลยเอาท่านเป็นครูนำพาเราไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าความสำเร็จของเราก็อาจจะไปสำเร็จทางโลกียะโลกียะหมายถึงโลกที่เราเป็นอยู่นี่แหละโลกสมบัติโลกรุ่งเรืองอะไรก้าวหน้าเนี่ยแล้วก็จะเป็นผลต่อไปในเรื่องของโลกุตระใช่ไหม ที่เป็นพวกนี้ศึกษาอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดปัญญาก็จะนำพาเราไปสู่ความเป็น โลกุตระได้ใช่ไหมโลกุตระได้แต่ตอนนี้เราศึกษาตรงนี้ก่อนแล้วขยับไปเรื่อยๆมันก็ศึกษาออกจากโลกไปนะก็เป็นวิชาอย่างหนึ่งไปอ้าวตามนี้นะ064 268 8100นะครับอ้าววันนี้ก็จัดตามระบบไปไม่มีอะไรผมก็พูดไปตามนั้นไม่ต้องไปหมกมุ่นมันมาก7กับ5เป็นดาวเจ้าฤกษ์เหมือนเดิม <laughs> แล้วก็แคบไป7กับ5แล้วมี7กับ5แล้วก็ว่าตามนั้นนะแต่วันนี้4กับ9ทำให้เราได้ตังค์ใช่ไหมล่ะก็จัดไปตามนั้นมี4 7 6 4 9 7 9 6แล้วก็5 7 4แล้วก็5 9 7นะตามนั้นแต่ถ้าในนี้มันเป็น7กับ5นะมันเป็น7อะครับมันเป็น7ก็เจอ7มันก็มีอยู่แค่4 7กับ9 7น่าจะมาหรือเปล่าล่ะครับประมาณนั้นนะอ้าววันนี้ก็ขอเอาอะไรแต่ก็สร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีไปนะต้องดูสายรีเลทหน่อยวันนี้ผมพูดเยอะนิดหนึ่งนะก็ไม่เป็นไรครับก็พูดไปไม่อยากให้ท่านหมกมุ่นในเรื่องตัวเลขมาก <laughs> วันนี้มี merge ไหมวันนี้ไม่มี merge นะวันนี้ไม่มี merge นะครับวันนี้ไม่มี merge วันนี้ merge เพราะไม่ ไม่มี merge ครับไม่มี merge ถ้ามัน536ไม่มี merge มัน49ไม่มีก็มี45 43 46 95 93 96ไงก็อยู่ที่ประมาณนั้นนะก็อยู่ที่ประมาณนี้แหละนะอยู่ที่ประมาณนี้เพราะวันนี้6ก็มันก็ไปเจออยู่ที่46นะ ถ้าว่าตามหลักก็เจออยู่ที่46เพราะว่านี่ RS มัน6กับ7ไงก็เจออยู่ที่46ครับ96กับ46ถ้าเจอตรงนี้นะ ถ้าเจออยู่ตรงนี้ก็อยู่ประมาณนี้นะสาย relate มันก็จะมี4162แล้วก็68นะอยู่แค่นี้เอง นะเหมือนไม่มีก็เจอ6ครับเจอ6เป็นตัวตั้งมันก็จะมีอยู่ที่46แหละ4696นะประมาณนั้นจะมาหรือเปล่านะสาย relate นะอ้าวก็ว่าไปตามนั้นนะนี่คือวิเคราะห์ให้ท่านฟังตามนี้แล้วกันก็พูดเยอะนิดหน่อยนะส่วนถ้าจะใครอยากจะฟังเนื้อน้อยๆพูดน้อยๆก็เข้าไปใน Executive Channel <laughs> นี่ไม่พูดมาก <laughs> ใส่เนื้อเต็มๆเมื่อวานนี้ก็โอ้เต็มๆรับเต็มๆเลย43เต็มๆรอบตรงรอบด้วยนะรอบ19ด้วยครับตัวเดียวด้วยให้ชุดเดียวด้วยแล้วก็ให้4ตัววินก็0384ครับ0384เราก็ให้34ด้วยแล้วก็เข้าทั้ง2ตัวเข้าทั้ง3ตัวนะ4ตัวเสียดายเหมือนกันแต่ถ้าให้เป็น7มันก็เข้านั่นแหละแต่ว่าเราให้เป็น4มันก็เข้า34ไงก็เข้าถือว่าเข้า4ตัวเลยนะแต่ว่าเขาแยกมาข้างล่างคือ34แล้วส่วนข้างบนก็830นะมาครบจบกระบวนความเลยครับคราวที่แล้วตรงรอบด้วย Executive Channel นี่สุดยอดมากๆท่านใดได้เงินแสนเงินล้านอยากปลดหนี้เป็นอิสรภาพทางด้านการเงินก็เข้าไปฟังทาง Executive Channel นะสนับสนุนช่องรายการก็ 02008035224 6 ธนาคารออมสินชื่อพุทธิพงษ์อินทรหารนะครับท่านสนับสนุนเสร็จนะท่านส่งอีเมลท่านไปทางไลน์นะ add ไลน์ก่อนก็บ้านหมอดู198นะ BANMORDOO 198แล้วก็เสร็จแล้วก็แล้วแต่ท่านแล้วท่านก็ส่งอีเมลท่านไปท่านจะได้เข้าไป ชมทางช่อง Executive Channel นะเป็นจังหวะเป็นครั้งเป็นคราวกันไปนะครับตามนั้นนะถ้ามันเต็มก็ไม่ได้แต่ท่านเป็นท่านใดที่สมัครเป็นสมาชิก Executive Channel ได้ชมทุกวันนะได้ชมทุกวันตามนี้แล้วกันนะ0642688100นะครับ add ไลน์ก็ตามนั้นนะครับจะโทรไปก่อนก็ได้เพื่อความสบายใจโทรไปสอบถามโทรอะไรก็ตามนั้นกันไปนะครับอ้าววันนี้วันพระทำใจให้สบายสบายนิ่งๆนะให้ฝึกฝนความรู้ที่ดี ให้มีจิตใจที่ดีงามและก็ที่นำพาชีวิตเราไปสู่ความสำเร็จได้นะครับความสุขอันเกิดจากภายในของเราความสุขที่เราสร้างเองความสุขที่มีอยู่ในตัวเราเองนะบรรยากาศไหนก็แล้วแต่ที่ทำให้เราเกิดความสุขนะทำบุญเหมือนกันครับถ้าเราทำแล้วเราไปทำตรงไหนก็ได้ที่เราสบายใจนะการทำบุญทำได้หลายอย่างนะเราทำแล้วเราสบายใจต้องทำแล้วสบายใจนะถ้าทำแล้วรู้สึกว่ามันไม่สบายใจคิดมากอะไรกังวลอย่าไปทำอันนั้นมันไม่เกิดบุญมันบุญไม่ 100% แต่ถ้าตรงนี้เราทำแล้วรู้สึกสบายใจแล้วมีความสุขขนลุกขนพองขึ้นมานั่นแหละครับท่านปรารถนาได้เลยความปรารถนาท่านจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนั่นคือความสุขมันเกิดขึ้นในใจและความสุขมันจะสร้างชีวิตของท่านได้อย่างแน่นอนอารมณ์สร้างชีวิตขอให้มีอารมณ์แห่งความสุขอารมณ์แห่งความรุ่งเรืองอารมณ์แห่งความสดใสอารมณ์เศรษฐีมาแล้วมาแล้วมาแล้วแล้วยิ้มรับทรัพย์รับเงินล้านกันทุกคนโชคดีครับ